จวดจวดจวดใหม่ใหม่ใหม่เนอะ จักหน่อย ยายจะเอาแตงลงบัวอุ๊บลงไป ใส่ที่หลังแตงสุกก่อน ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆก่อน ขอใส่รสดีสักหน่อย ขอใส่รสดี ใส่ช้อน ใส่ผงชูรส เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆ ใส่น้ำสักนิดก่อน
หอมดีเลย
แล้วก็จะสุก แกงใส่ไข่ ใส่น้ำสักนิดเด้อ น้ำนิดๆ อ้าวค่อยไข่สุก สักน้อยก็ค่อยใส่ไข่ แกงสุกจะแป๊บก่อน ฝาปิดไว้จักหน่อย เดี๋ยวก็ใส่ไข่ได้ เฮ้ย แล้วเปิดเบิ่งกันเด้อ ว่าใส่ไข่ไป พอแล้ว เดี๋ยวก็ใส่เลย บ่มีหอมบ่มีใส่มันน่ะหอม ไข่สุกก็กินได้จ้ะ ไข่สุกก็กินได้ ไข่สุกก่อนไปชิม มันจะสุก เดี๋ยวสุกก่อน เดี๋ยวไปชิม ยังไม่ได้สุกดี โอ้ยายขอน้ำตาลตัดจากนิดกันเด้อ ตัดนิดนิด อ๋อ น้ำตาลมาตัดมาแซ่บผัดของ ต้องมีน้ำตาลสักหน่อย ใส่จิ้มก่อน สีมันจาง พอดีแล้วสุดยอด น่าเอาแล้ว อ้าวแล้วจะเอาแล้ว